จะมีการต่อสู้นะครับตอนนี้
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 7 มีนาคม 63 พลตำรวจโทรณศิลป์ ผู้สาระ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีนรินทร์ บูสะมัน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส พันเอกกำธรศรีเกต ผู้บัญชาการเฉพาะกิจทหารพราน 49 พันตำรวจเอกสุทนสุขวิเศษ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองจำนวนหนึ่งรุดเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ริมถนน 4060 บ้านตะโละหมู่ 2 ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นพงหญ้าข้างทางจำนวน 2 จุดที่คนร้ายใช้เป็นจุดดักซุ่ม ยิงใส่รถยนต์กระบะ 4 ประตู ยี่ห้ออิซูซุของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่คนร้ายจะขว้างระเบิดเพลิงซ้ำจนทำให้รถยนต์กระบะถูกเพลิงไหม้และกระสุนปืนได้รับความเสียหายทั้งคัน โดยกระสุนปืนโดนบ้านของชาวบ้านและรถยนต์ของชาวบ้านได้รับความเสียหาย ส่วนร้อยตำรวจตรีประมวลแก้วกุ้ง รองสารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธรศรีสาคร และ10ตำรวจโทชิสนุพงษ์ชุมสุวรรณผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามได้รับบาดเจ็บ โดย10ตำรวจเอกบุญจรัญสงทิพย์ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามเสียชีวิต เหตุเกิดในช่วงเวลา 23.55 นาฬิกาของคืนวันที่ 6 มีนาคม 63 โดยจุดแรกซึ่งห่างจากโรงพยาบาลศรีสาครประมาณ 1 กิโลเมตร พบร่องรอยคนร้ายประมาณ 5 คนได้ใช้อาวุธปืน M16 และอาก้าดักซุ่มยิงรถยนต์สายตรวจที่ร้อยตำรวจตรีประมวลและพวกรวม 3 นายนั่งโดยสารมาซึ่งมีร่องรอยเหยียบย่ำต้นหญ้าล้มโดยเจ้าหน้าที่สามารถเก็บรวบรวมหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืนทั้ง2ชนิดได้จำนวนกว่า 40 ปลอก ส่วนจุดที่ 2 ซึ่งห่างจากจุดแรกประมาณ 50 เมตร คนร้ายประมาณ 5 คน ซึ่งสภาพแวดล้อมโดยรวมเหมือนกับจุดแรกที่มีต้นหญ้ารกทึบขึ้นคุมพื้นที่ เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนทั้ง2ชนิดจำนวนกว่า 50 ปลอก และเยื้องจุดเกิดเหตุฝั่งตรงข้ามจุดที่ 2 ซึ่งเป็นจุดที่รถยนต์กระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกคนร้ายใช้อาวุธยิงถล่มได้รับความเสียหายและขว้างระเบิดเพลิงใส่ซ้ำจำนวน1ลูก จนรถยนต์ได้เสียหลักตกข้างทางนั้น เจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบพบว่าเพิงจำหน่ายเสื้อผ้ามือสองของชาวบ้านที่ผูกไว้ริมบ้านพัก ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายไปด้วย โดยรถยนต์กระบะสายตรวจของเจ้าหน้าที่ที่ถูกเพลิงไหม้ได้ถูกเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุแล้ว ตั้งแต่ในช่วงคืนที่ผ่านมา โดยมีคราบของเพลิงไหม้จุดที่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่จอดและซากของเพลิงจำหน่ายเสื้อผ้ามือสอง ให้เจ้าหน้าที่ไว้ดูต่างหน้า ขอบคุณข้อมูลจาก 77 ข่าวเด็ด